เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 รู้สึกครับเรียนภาษาจีนใช่ไหม เรียนภาษาจีนใช่ไหม อย่าเพิ่งเรื่องไปไหนเราเชื่อเลยป่ะกำลังสอนภาษาจีนอยู่นะอ่าอยากเก่งภาษาจีนป่ะ อยากใช่ไหมอยากก็อยู่ต่อเรากำลังสอน vocab HSK ภาษาจีนอยู่สามคำอยู่ข้างบนเนี่ยนะเวลาไม่นานสองนาทีเองนะคะ คุณน้องๆจะได้เก่งไงแต่ก่อนที่จะเรียนเราจะขออย่างหนึ่งได้ไหม ขอกดใจ กดใจเอานิ้วแบบกุ๊บเนี่ยอ๋อมันไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมโอเคนะกดหัวใจให้เราซื้อก่อน มา เริ่มเรียนคำที่หนึ่ง เต้าเชียน เต้า เชียน แปลว่าขอโทษ คำถามเราซื้อที่จะฝากลูกศิษย์ทุกคนไว้ก็คือลูกศิษย์ครับ เต้าเชียนกับตุ้ยปู้ฉี กับเป้าเชียน ต่างกันยังไง มีใครเก่งภาษาจีนมากพอไหม ที่อธิบายได้ จำไว้นะฮะเต้าเชียนคำนี้ กับตุ้ยปู้ฉี กับเป้าเชียนต่างกันยังไง ฝากเข้ามาในคอมเมนต์ ถ้าใครรู้นะ เราจะมาเจอ เราจะติดต่อคุณไป ดูซิว่าใครตอบถูกต้อง ที่สุดคุณจะมี อะไรพิเศษเซอร์ไพรส์ อย่าลืมนะ 道歉对不起抱歉สามคำนี้ใช้ต่างกันยังไง ในคอมเมนต์ นะ เจอกัน โอเคต่อไปตัวอย่างเช่น他已经向我道歉了แปลว่าอะไรครับ已经เหรอแปลว่าแล้ว เขาได้ขอโทษ ฉันไปแล้ว เก่งนะครับรู้สึกครับเก่งนะ คำต่อไปฮะเตอ หรือเต๋อบางทีอ๋อเตะ ใช่ไหมฮะนะตรงนี้เราบอกว่า ได้รับ เช่น这次考试他得了一百分การสอบรอบนี้考试คือการสอบใช่ไหม ถ้าเต๋อเหรอเขาได้ หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม เยี่ยมใช่ไหมต่อไป 登机牌รู้สิครับ登机牌登机牌แปลว่า นะฮะ บัตรขึ้นเครื่องบิน บัตรขึ้นเครื่อง นะฮะตัวอย่างเช่น请您拿好登机牌准备登机啥意思啊同学们啊อ่ากรุณาถือ boarding card หรือกรุณาถือบัตรขึ้นเครื่องให้เรียบร้อย นะฮะเตรียมตัว ขึ้นเครื่อง เครื่องบินนะ นะคะโอเคไหมทบทวนครับเต้าเชี่ยน ขอโทษ เต๋อ เต๋อได้รับ 登机牌บัตรขึ้นเครื่องครับ เอาแล้วรู้สิครับ เราเชื่อเลยป่ะอยากรู้ อยากรู้จริงๆว่าลูกศิษย์คนไหนตั้งใจเรียนคลิปนี้จนถึงเวลานี้ ถ้าตั้งใจเรียนถึงตรงนี้ เราซื้อของหมายเลขเก้า หมายเลขเก้านะฮะหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าครับ นะฮะสามตัวไว้ในคอมเมนต์ เราจะได้รู้ว่าลูกศิษย์คนไหนแฟนๆคนไหนที่ตั้งใจเรียนมากทุกครั้ง คุณจะมีสิ่งเซอร์ไพรส์ครับ หมายเลขเก้าสามตัวในคอมเมนต์ไม่ว่าแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับสำหรับลูกศิษย์ที่ตั้งใจเรียนภาษาจีนแล้วชื่นชอบเราชื่อชอบเราชื่อสอน นะสอนเก่งขนาดนี้เชี่ยวชาญได้รับประกาศนียบัตรทั้ง ทั้งอเมริกาจีนและไทยเป็นอาจารย์สอนภาษาจีนระดับสากล แบบนี้ นะฮะแล้วยิ่งเฉพาะเชี่ยวชาญในการสอน HSK ไม่ว่าจะติวสอบ หรือสอนไวยากรณ์ฟังพูดอ่านเขียน ของภาษาจีน HSK นะคะสถาบันของเราจัดตั้งขึ้นมาเพื่อสอน HSK โดยเฉพาะ เราใช้เลยบ้านะฮะสอน HSK มา สิบห้า ปีสอนน้องๆคนไทยเข้าสอบ HSK ไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่น คนนั่นคือที่หนึ่งในการสอน HSK สนใจเรียนกับเรา นะฮะแบบเรียนได้ตลอดทบทวนได้ตลอด เรียนอย่างสนุกไม่เคร่งเครียดได้ผลทันที ติดต่อเข้ามานะฮะ ที่แพลตฟอร์มสีเขียว หรือแพลตฟอร์มไหนถ้าไม่มีคนตอบเปลี่ยนแพลตฟอร์มติดต่อเข้ามาแนะนำแพลตฟอร์มสีเขียวติดต่อเข้ามาเข้าใจใช่ไหมทำไมต้องพูดไม่ได้เพราะบางแพลตฟอร์มมันเราพูดเป็น แพลตฟอร์มนั้นไม่ได้โอเคไหมครับ นะ โรสิจำไว้ครับแล้วเจอกันจำไว้ฮะ ตั้งใจเรียนภาษาจีนอนาคตดี แน่นอนครับ